อืม กูให้ เป็นทิป เงินเดือนมึงก็น้อยเนาะเออกูให้มึงเป็นที่ว่าเป็นค่าน้ำใจจากกูแล้วกัน
ดีแล้วล่ะปิ๊กที่รู้จักอดทนอดกลั้น
ครับเจ๊
เพื่อนแบบนี้นะ ไม่ต้องไปนับว่าเพื่อนหรอก
เฮ้ยกูนึกว่ามึงโดนไล่ออกไปแล้ววะ <laughs> เฮ้ยคือตอนเนี้ยพนักงานมันโดนเทหมดเลยเว้ยยิ่งเด็กเสิร์ฟอย่างพวกมึงเนี่ยโอ้โห น่าจะไม่รอดว่ะแต่มึงรอดได้ก็โอเคละ เออวันนี้กูพาเพื่อนมาอุดหนุนมึงด้วย นะ ฝากบริการนะจ๊ะดีๆเลยแล้วเดี๋ยวกูให้ทิปมึงหนักๆเลย
อืม
ปิ๊ก
อ้าวเจ๊สวัสดีครับ
จ้ะ
ทำไมวันนี้มาเช้าจังเลยอะครับ
อ๋อพอดีรถมันไม่ติดน่ะ
อ๋อโอเคครับ
อือฮึ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน อืมอืมเดี๋ยวกูสั่งข้าวก่อนมึงแค่นี้นะเออบาย เอ้ยน้องสั่งอาหารหน่อย
ครับ นี่ครับ
อ้าวไอ้ปิ๊กเอ้ยจำกูได้ปะเนี่ยโจไงที่เรียนที่เดียวกันไง
จำได้สิไม่เจอตั้งนานเพื่อนเป็นไงบ้างเนี่ย
อืมกูว่าสบายดีนะเว้ยกูก็เป็นโปรแกรมเมอร์อยู่แถวนี้นะตึกแถวเนี้ยมึงเห็นปะเนี่ยเต็มไปหมดเลยท
อืมี่
กูอยู่อะแล้วมึงเป็นไงบ้างเนี่ยกูจำได้ว่ามึงเรียนไม่จบไม่ใช่เหรอวะฮะเรียนมหาลัยไม่จบใช่ป่ะ มึงมึงเป็นเด็กเสิร์ฟที่เนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าที่นี่ลูกค้าโคตรเยอะเพื่อน เงินเดือนเป็นไงดีไหม
ก็คงไม่เท่าเพื่อนหรอก เรามันก็แค่เด็กเสิร์ฟอะ
อืม
ว่าแต่จะสั่งอะไรดีล่ะรีบสั่งเลยนะบิลในครัวเนี่ยเต็มเลยเดี๋ยวจะได้ช้า
อืม เอาเป็นข้าวผัดอเมริกันแล้วกัน
ได้ ข้าวผัดอเมริกันหนึ่งนะ
อืม
โอเค
โอเคขอบคุณมาก
ครับ เจ๊ครับข้าวผัดอเมริกันหนึ่งฮะ
ใครอะปิ๊กเพื่อนเก่าเหรอ พูดจาไม่ค่อยเข้าหูเลย
ใช่ครับเจ๊ ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับ แต่ผมชินแล้ว
อืม เพื่อนแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจหรอกทำงานต่อไป
ได้ครับเจ๊
เก็บตังค์หน่อยครับ
ครับ นี่ครับ
เฮ้ยปิ๊ก เดี๋ยวก่อนดิ
หืม
อืม กูให้ เป็นทิป เงินเดือนมึงก็น้อยเนาะเออกูให้มึงเป็นคิดว่าเป็นค่าน้ำใจจากกูแล้วกัน นะจ๊ะเพื่อนโอเคไปละ
นี่ครับเจ๊
ดีแล้วล่ะปิ๊กที่รู้จักอดทนอดกลั้น
ครับเจ๊
เพื่อนแบบนี้นะ ไม่ต้องไปนับว่าเพื่อนหรอก ไม่ต้องไปสนใจคำพูดเขานะปิ๊กนะ เชื่อเจ๊นะ
ครับเจ๊ นี่ครับเจ๊ทิปจากโต๊ะเมื่อกี้ครับ
เอาไหมเจ๊ทำไม เก็บไว้เถอะ แหมนานๆจะได้ทิปทีตั้งร้อยหนึ่งแน่
ขอบคุณนะครับเจ๊ แต่ผมไม่รับไว้ดีกว่าครับผมเอาเข้าทิปบ็อกนะครับ แค่เจ๊ให้ผมทำงานที่ร้านให้เงินเดือนที่มั่นคงผมก็มีความสุขจะแย่อยู่แล้วครับ
โอเค โอเค งั้นไปทำงานต่อไป
ครับเจ๊
ร้านเนี้ยโห อร่อยจริงตัว
อืมอืมอืม
ตัวเธออันเนี้ยโคตรสุดอ่ะเดี๋ยว นี่นี่นี่เชิญครับ
ตรงนี้ค่ะ โอ้ตัวเองร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะ เพื่อนเขาบอกว่าถ้าเกิดมาแถวเนี้ยต้องมากินให้ได้เลย
ใช่จ้ะร้านนี้นี่แบบอื้อหือสุดยอดมากเขามาทุกครั้งนี่เต็มโต๊ะเลยตัวเอง
อืม
อือฮึ ก็ตัวอยากกินอะไรก็สั่งได้เลยนะ
อืม
เอ้ยน้องสั่งอาหารหน่อย
ครับผม เมนูครับ
โอเค เอ้ยแล้วไอ้ปิ๊กที่เป็นเด็กเสิร์ฟไปไหนแล้วอะ โดนไล่ออกแล้วเหรอ
เฮ้ยยังอยู่
เอ้า
บูมไปจัดการตรงนู้นมาเดี๋ยวฉันรับตัวนี้เอง
เฮ้ย เฮ้ยกูนึกว่ามึงโดนไล่ออกไปแล้วอะ เฮ้ยคือตอนเนี้ยพนักงานมันโดนเทหมดเลยเว้ยยิ่งเด็กเสิร์ฟอย่างพวกมึงเนี่ยโอ้โห น่าจะไม่รอดว่ะแต่มึงรอดได้ก็โอเคละ เออวันนี้กูพาเพื่อนมาอุดหนุนมึงด้วย นะ ฝากบริการนะจ๊ะดีๆเลยแล้วเดี๋ยวกูให้ทิปมึงหนักๆเลย
โอเค ว่าแต่จะสั่งอะไรดีล่ะพอดีในครัวเนี่ยคิวแน่นเลยรีบสั่งเลยน่าจะได้ไว
อืมตัวเองคะเลือกเลยค่ะเต็มที่เลยนะ
เอาอันนี้นะ
ๆสเต็กหนึ่งนะ เป็นตัวนี้นะครับ
แล้วก็อันนี้
พิซซ่าปูอัดกุ้งสับปะรด
เอาอันนี้ก็ได้ตัวเองแบบที่มันแพงๆเอาไปเลย ได้กินเล่น
อ่าโอเคครับเป็น lobster หนึ่งตัวนะ
ๆอร่อยแน่นอนร้านนี้ อืม
น้ำครับ
โจเดี๋ยวเขาขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอ้ย อืมเอ้ยน้องเช็คบิลหน่อยครับ
ได้ครับผม นี่ครับผม ขอบคุณครับ
อร่อยนะวันนี้
อืม
เต็มที่เลย
เอ่อ วงเงินเต็มอะครับ
ฮะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาแป๊บนึงนะ เฮ้ยปิ๊กเออพอดีว่าเงินสดกูไม่พอว่ะมึงพอจะคุยกับเจ้าของร้านได้ไหมว่าเดี๋ยวกูขอเซ็นไว้ก่อนอะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กูรีบมาเคลียร์ให้เลย เออหรือว่าถ้า มึงพอจะมีให้กูสักพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวกูขอก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กูรีบมาโอนให้มึงเลย
งั้นแกกลับไปนั่งก่อนดีกว่าเดี๋ยวฉันจัดการให้
อ่าเอ้ยโอเคไงขอบใจมากนะ เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีอะไรต้องกังวลละโอเคละ
สรุปค่าอาหารมื้อนี้ไม่ต้องจ่ายนะครับเดี๋ยวผมเป็นคนเลี้ยงเอง ถือซะว่านานๆจะได้เจอเพื่อนเก่า
เฮ้ยตลกวันเนี่ยไม่เป็นไรเงินเดือนอย่างมึงอ่ะโหค่าอาหารเป็นพันไม่ต้องหรอกเดี๋ยวกูจัดการเอง
เลี้ยงได้สิ เพราะตอนเนี้ย ฉันไม่ใช่เด็กเสิร์ฟแล้ว ฉันเป็นเจ้าของร้านนี้แล้ว
เจ๊ขอโทษนะปิ๊ก มันจำเป็นจริงๆ เจ๊จะต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศน่ะ ส่วนร้านเนี้ย เจ๊ก็ต้องหาคนมาเซ้งต่อ ส่วนเธอก็ต้องไปหางานใหม่ทำนะ เจ๊เห็นใจเธอแต่ว่าก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอะนะ ร้านเราเนี่ย ขนาดเศรษฐกิจไม่ดีนะ ก็ยังมีลูกค้าเข้าตั้งเยอะแถมรายได้ไม่เคยตกเลย เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เขาเซ้งเจ๊ไปเนี่ย เขาจะดูแลร้านได้ดีแบบเราหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ คิดแล้วก็เสียดาย
ผมจะขอเซ้งร้านเจ๊ต่อได้ไหมครับ คือจริงๆผมก็มีเงินเก็บอยู่จำนวนหนึ่งอะครับได้จากการทำงานที่นี่ ก็อาจจะพอที่จะดาวน์ ร้านเจ๊ต่อครับ แต่ ผมก็ต้องให้เจ๊อะครับช่วยในเรื่องของการทำธุรกรรม อื่นๆ เจ๊จะว่าอะไรไหมครับ
อุ้ยได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะแหมเจ๊ดีใจซะอีกที่ได้คนอย่างเธอมาดูแลร้านต่อเจ๊จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องร้าน
ร้านนี้ฉันก็ดูแลมาได้สักสองสามเดือนแล้ว ก็ถือว่าฉันเป็นเจ้าของร้านนี้เต็มตัวแล้วล่ะ นายไม่ต้องกังวลเรื่องค่าอาหารนะ ฉันบอกว่าเลี้ยงก็คือเลี้ยง ถึงฉันจะไม่ได้มีการงานที่ดีแบบนายเนี่ยแต่ฉันก็ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ฉันก็ทำงานเก็บเงิน สุดท้ายฉันก็พอ จะมีเงินเก็บที่จะสานฝันฉันได้ นายไม่ต้องเกรงใจนะ ถ้างั้นก็ฝากพาเพื่อนๆเนี่ยมาอุดหนุนร้านฉันเยอะๆหน่อยละกัน ถือว่าเป็นการตอบแทน งั้นฉันขอตัวนะ
โจ ฉันขอตัวก่อนนะ แล้วก็ไม่ต้องติดต่อมาอีก ฉันคิดว่า เราคงไปด้วยกันไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ เฮ้ยฟังเราก่อนดิ
การที่เธอใช้จ่ายเงินเกินตัว ไม่คิดถึงอนาคต แล้วก็เที่ยวเล่นไปวันๆแบบเนี้ย แล้วต่อไปอ่ะ ถ้าเกิดเรามีครอบครัว มันจะมีความสุขได้ยังไงอ่ะ ฉันมองไม่ออกเลยจริงๆ อ๋อ แล้วอีกอย่างนะ ฉันไม่ชอบคนที่ดูถูกคนอื่น ฉันไปก่อนนะ
เธอ เธอกลับมาก่อนดิ โอ้ วะ